คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางหาตัวเลขเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เออ ตำลาว ตำลาว วันนี้ตำลาว งวดนี้ช้าไปนิดนึงนะ พอดีไม่ค่อยสบาย ยายไม่ค่อยสบาย เป็นไงงวดที่แล้ว พลาดไปแต้มเดียว เราไปเก็งที่พอดีสูตรเด่นมันหลุด เราให้ 21 ไปให้หลัก 10 ตรงๆ 21 ไปพลาดหลักเนี่ย ไปพลาดที่เราบอกแล้วว่า เออ เราไม่แน่ใจว่ามันจะหลุด เพราะว่ามันเข้ายาวมาเก้างวด มันเข้ายาวมาเก้างวด เราก็ยังไม่แน่ใจมันจะหลุดไหมเนาะ หลุดจริงๆ หลุดจริงๆ ทีนี้เขาหลุดแล้วเนี่ย เราว่ามันจะต้องเข้าแน่ๆ เลย รอบนี้มันจะต้องเข้า เราก็เลย รอบนี้มันได้ บวกมาแล้ว 4 1 บวก 4 ก็ได้ 5 รอบนี้ได้ 5 เราก็กลัวว่า เพราะว่าของเรามันเป็นเลขเด่นตัวเดียวเนาะ เพราะคราวที่แล้วถ้าเราเพิ่มแต้มไป 1 มันก็จะได้ 1 ขึ้นมา อันนี้มันได้ 5 เราก็เลยสแตนบาย 6 เอาไว้นิดนึง ทีนี้วันนี้เรามีเลขจับคู่ no เรามีอีกสูตรหนึ่ง มีอีกสูตรหนึ่ง พอดีได้สูตรใหม่มา มีอีกสูตรหนึ่ง อันนี้ทำมาห้างวด มันก็มีหลุดนะ เราทำมา 13 งวด 13 งวด มันหลุดไปสามงวด เท่าเข้า 10 งวด มันก็ถือว่ามันโอเคอยู่นะ เออ ก็เลย อันนี้เราทำให้ห้างวด ก็ดูจากสถิติแล้วเนี่ย ตัวเด่น เราก็เลยจะเอาตัวเด่นไปลองไปจับชนกับสูตรเก่าดู มันก็ตัวเด่นมันก็เข้าเนี่ย มันก็เข้า ทำมาแล้วสูตรเด่นมันก็เข้า สูตรก็ตามนี้เลย สูตรก็ตามนี้เลย ถ้าใครอยากได้สูตรก็แคปหน้าจอไว้ ก็คือตามนี้เลย เนี่ยก็คือเอาบวกกัน บวกกัน แล้วก็เนี่ยผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วก็เอามาบวกกัน มาเราก็จะได้ตัวเด่น เนี่ยมันก็เข้าล่าง เนี่ยมีมาหลุด มาหลุดงวดหนึ่ง พอหลุดงวดหนึ่งแล้วเขาก็มาเข้า มาเข้า อันนี้ก็เข้าล่าง ได้เด่น 4 ได้เด่น 4 มีบางงวดที่เขาเข้าด้วยกันเนี่ย เราจับคู่ก็เข้าด้วยกัน อันนี้เข้าด้วยกันเราก็ได้ตรงๆ เลย แต่ทีนี้เราก็เลือกเอาตัวเด่น แล้วก็ไปจับคู่เอา ก็คือรอบนี้เขาก็ได้เด่น 4 เนี่ย เราก็ไปจับกับที่อื่น มันก็ไปหลับจับอันอื่นแล้วมันก็ได้ 45 ทีนี้มาเมื่องวดที่แล้ว เห็นไหม งวดที่แล้ว ไอ้สูตรที่เราสูตรเก่ามันหลุด แต่สูตรนี้เข้าตรงๆ สูตรนี้เข้าตรงๆ เลยก็คือเนี่ยได้เด่น 8 ได้เด่น 8 พอจับคู่ 4 ได้ 48 ตรงๆ เลย ทีนี้พอมางวดนี้ งวดนี้ เขาได้เด่น 0 เขาได้เด่น 0 แต่อีกสูตรหนึ่งของเรา สูตรนี้ได้เด่น 5 สูตรนี้ได้เด่น 5 เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาจะจับคู่กันไหม รอบนี้เขาจะจับคู่กันไหม เขาจะจับคู่กันไหมเป็น 50 โอเค ตามนี้เดี๋ยวเราจะจับคู่ให้เลยก็คือเนี่ย ที่เราจับคู่ได้ก็มี 50 51 52 54 เรากัน 57 59 กับ 64 เอาไว้นะ เพราะว่า รอบที่แล้วมันมา 1 มันรอบที่แล้วมันอันนี้ถ้าเพิ่มแต้มเป็น 1 มันก็จะไม่หลุด อันนี้เราก็เลยกัน 6 ไว้ชุดหนึ่งก็คือได้ 64 เนาะตามนี้เลย โอเค ก็ใครถูกใจอันไหนก็เลือกเอา แต่ที่เราเน้นไว้ก็คือเนี่ย ซื้อ 50 เยอะนิดนึง แล้วก็ตัวอื่นเราก็กันเอาไว้ โอเค คุณยายพารวยนะจ้า ขอให้ทุกคน มันมานะวันนี้นะ วันนี้ พัฒนาค่ะ กินตำลาวกันเด้อคุณยายพารวย ต้องขอโทษขออภัยเมื่องวดที่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ตามกันใหม่เด้อ ตามกันต่อเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย